มองทุกอย่างไร้ข้อจำกัด และวันนี้นะครับนำบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของมุมมอง mindset มาฝากกันนะครับ เพื่อให้คุณสามารถมองเห็นทุกอย่างเป็นไปได้และไร้ข้อจำกัดครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าข้อจำกัดมันมาจากไหน มันมาจากความคิดของเราครับ ซึ่งมันอาจจะมาจากการที่คุณมีประสบการณ์ในอดีตหรือว่าประสบการณ์ที่คุณเจอณปัจจุบัน มันหล่อหลอมรวมกันเป็นตัวคุณครับ มันหล่อหลอมรวมกันเนี่ยเป็นความคิดของคุณ แต่มันก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราสามารถเปลี่ยนมุมมองทุกอย่าง ให้เป็นมุมมองที่ไร้ข้อจำกัดได้ครับ อะไรก็ตามที่คุณสร้างชุดความคิดขึ้นมา และเรียกมันว่าข้อจำกัด มันก็จะกลายเป็นจริง เพราะสิ่งใดก็ตามที่คุณได้สร้างมันขึ้นมา คุณเชื่อมันอยู่เสมอ ไม่ว่ามันจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ตาม เพราะฉะนั้นความคิดของคุณทำไมจึงเป็นความจริงในเรื่องของข้อจำกัด เพราะเราเองนะครับก็สร้างข้อจำกัดขึ้นมากมายในแต่ละวัน ฉันขายไม่ได้หรอก ฉันเป็นเด็กเกินไป ฉันแก่เกินไป ฉันอ้วน ฉันไม่สวย ฉันไม่มีประสบการณ์ คุณเคยเห็นคนที่ไม่ตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพียงเพราะคำว่าฉันไม่มีประสบการณ์ไหมครับ เยอะมากเลยใช่ไหมครับ แม้แต่ตัวคุณ เชื่อเถอะครับว่าข้อจำกัดที่คุณได้สร้างขึ้น สิ่งใดก็ตามที่คุณเชื่อ มันจะกลายเป็นความจริงเสมอ และมันจะทำให้คุณมีแรงกระตุ้นในการสร้างพฤติกรรมนั้น แม้ว่าคุณจะไม่ชอบพฤติกรรมนั้นก็ตามครับ หากคุณอยากจะให้ทุกอย่างเป็นไปได้ตามที่คุณปรารถนานะครับ ต้องอัปเกรดสมองของคุณ อัปเกรดความรู้สึก อัปเกรดความคิด อัปเกรดความเชื่อของคุณครับ คุณไม่มีวันได้สิ่งที่มันใหญ่มากขึ้นจำนวนปริมาณที่เยอะมากขึ้น ถ้าหากว่าคุณยังคงใช้ระบบความเชื่อเดิมๆ ระบบในเรื่องของการคิดแบบเดิมๆครับ หน้าที่คุณไม่ใช่ลดความฝันหรือว่าเป้าหมายครับ แต่หน้าที่คุณคืออัปเกรดให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะรองรับความสำเร็จที่มากขึ้น เวลาที่คุณอยากจะได้ความสำเร็จที่มากขึ้น มันจะมีอะไรต่างๆ ที่คุณต้องเจอเยอะขึ้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือปัญหาต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ ที่มันเข้ามาทดสอบคุณ หน้าที่คุณคือขยายใจให้มันใหญ่เข้าไว้ครับ เพื่อให้คุณรับมือกับสิ่งที่มันใหญ่มากขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความคิดเนี่ยเล็กมากๆ มีความเชื่อที่เล็กมากๆ เวลาที่เขาเจออะไรที่มันใหญ่ๆครับ หรืออะไรที่มันมากระทบ จะเป็นปัญหาหรือว่าเป็นโอกาสก็ได้ พวกเขาจะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันมีข้อจำกัดของขนาดความคิดคุณยังไงล่ะครับ คุณลองคิดทบทวนดูนะครับว่า เวลาที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะได้อะไรบางอย่างที่เป็นเป้าหมายความสำเร็จในชีวิตของคุณครับ คุณมองหาแต่ความเป็นไปไม่ได้ คุณมองหาแต่สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคและปัญหา คุณกำลังเทรนความคิดของคุณ ให้พบเจอแต่ข้อจำกัดครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องฝึกฝนในเรื่องของความคิด หากเราอยากจะเป็นคนที่ได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการ มองทุกอย่างอย่างไร้ข้อจำกัดครับ เราต้องเทรนสมองของตัวเรา เพราะสมองของเราเนี่ยมันเสมือนกับกล้ามเนื้อครับ หากคุณเทรนมันบ่อยๆ ยกน้ำหนักบ่อยๆ มันก็จะมีกล้ามเนื้อที่สวยงามจริงไหมครับ แต่เวลาที่คุณเนี่ยไม่ได้ยกน้ำหนัก ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันก็จะเหลว แล้วก็ไม่เป็นรูปเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นสมองก็เช่นเดียวกัน ความคิดก็เช่นเดียวกัน ความคิดมันเป็นจุดกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง ความคิดสามารถทำให้ทุกอย่างมันไร้ขีดจำกัดได้ ขณะเดียวกัน ความคิดก็ทำให้ทุกอย่างมีข้อจำกัดได้เช่นเดียวกัน ขอแค่คุณใช้อย่างถูกต้อง และหลายคนอาจจะบอกว่าแล้วฉันจะมีความคิดที่ดีๆ และไร้ขีดจำกัดได้อย่างไร ขั้นตอนสำคัญครับคือ สิ่งที่คุณป้อนเข้ามาเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกถึงความทะเยอทะยาน ความเป็นไปได้ และไร้ข้อจำกัดหรือเปล่า หรือสิ่งที่คุณกำลังป้อนณปัจจุบัน มันทำให้คุณรู้สึกถึงความเชื่อที่จำกัด หรือข้อจำกัดใดๆ เช่น ข้อจำกัดทางด้านศาสนา การเมือง หรือแม้แต่อะไรก็ตามที่คุณเจอในเศรษฐกิจในตอนนี้ครับ มันทำให้คุณรู้สึกจำกัดอยู่หรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณป้อนอะไรเข้ามา มันก็สร้างความเชื่อแล้วณขณะนั้น และเมื่อคุณได้เลือกสิ่งที่คุณป้อนเข้ามาแล้วนะครับ ความคิดที่ถูกป้อนเข้ามาเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ความคิดที่นำไปใช้ย่อมทำให้เกิดนวัตกรรม ความเป็นไปได้และความไร้ขีดจำกัด ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น หากทุกสิ่งทุกอย่างยังคงอยู่แค่ในหัวของคุณครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่อยู่ในหัวของคุณตอนนี้ สิ่งที่คุณเคยเสพมา คุณต้องเลือกมันก่อนว่า เป็นสิ่งที่ดีส่งเสริมให้กำลังใจคุณ และสร้างให้คุณเติบโตได้ ไม่ใช่สิ่งที่มันบั่นทอนนะครับ และเมื่อคุณเลือกแล้วนำไปใช้อย่างทรงพลัง คุณคิดดูนะครับว่าเครื่องบินที่เราเห็นโทรศัพท์ หรือแม้แต่ iPad ครับมันมาจากอะไรครับ ความคิดของคนเรา ความคิดที่ถูกนำไปใช้ มันจะสร้างความไร้ขีดจำกัด มันจะทลายทุกข้อจำกัดครับ เมื่อก่อนสตีฟ จ็อบส์บอกว่าทำไมจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมีเพียงแค่ปุ่มเดียว แล้วก็หน้าจอสัมผัสครับ บนโทรศัพท์มือถือ ในขณะที่โทรศัพท์ยุคนั้นนะครับ ซึ่งโอป้าก็ทันพอดีตอนที่ทำงานที่ dtac นะครับ มันก็มี BlackBerry เข้ามาครับ มันจะมีโนเกียเยอะมากๆ มันก็จะมีปุ่มกดเยอะมากๆครับ ในขณะที่ Apple ครับมีเพียงแค่ปุ่มเดียวก็คือปุ่มตรงกลางครับ นั่นแหละครับทำไมจะเป็นไปไม่ได้ หากคุณเอาหัวของคุณเนี่ยที่มีความคิดอยู่เอาออกมาลงมือทำนั่นแหละครับ การไร้ขีดจำกัดในโลกความเป็นจริง มันเกิดจากการที่เราแปลงสภาพของในหัวมาเป็นการลงมือทำอย่างเป็นรูปธรรมครับ เวลาที่คุณนำสิ่งที่อยู่ในหัวของคุณเนี่ยมาลงมือทำนำมาใช้นะครับ มันจะก่อให้เกิดแรงกระตุ้นในเรื่องของแรงบันดาลใจกำลังใจ เพราะว่าเรามองเห็นตัวเองก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง คุณเชื่อเถอะครับว่าเราทุกคนเนี่ยมีความฝันตั้งแต่เด็กจนโตนะครับว่าเราอยากจะเป็นคนรวยใช่ไหมครับ เราอยากจะสำเร็จใช่ไหมครับ แต่มันก็อยู่แค่ในหัวของเรา แต่พอตอนที่เราเริ่มที่จะโตขึ้น เราพัฒนาตัวเองมากขึ้น เราสร้างผลงานเริ่มจากเล็กๆก่อนก็ได้ ค่อยๆ ขยับขึ้นมา ค่อยๆ โตขึ้นครับ คุณมองเห็นความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม แรงกระตุ้นจะเกิดโดยธรรมชาติครับ และสิ่งนี้เองครับเมื่อเริ่มต้นความคิดอย่างถูกต้อง และลงมือทำอย่างถูกต้อง คุณจะมีแรงบันดาลใจอย่างถูกต้องเช่นเดียวกัน มันจะมีพลังอยู่เสมอครับที่จะคอยส่งเสริมให้คุณไปข้างหน้า แม้ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม และที่สำคัญหากคุณขยายความเชื่อของคุณอย่างไร้ขีดจำกัด คือขยายมันใหญ่มากๆ บวกกับการที่คุณเนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนครับ มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูเล็กลงไป อย่างที่บอกนะครับ ขยายความคิดได้ใหญ่มากเท่าไหร่ ปัญหาก็จะดูเล็กลงมากเท่านั้นครับ ที่สำคัญถ้าคุณอยากจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไร้ขีดจำกัด และข้อจำกัดมันพังทลายไป คุณยังคงเดินหน้าอย่างสม่ำเสมอครับ และที่สำคัญเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดว่าวิธีการเดิมมันไม่สำเร็จก็จงเปลี่ยนซะ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่า ถ้าเราใช้รูปแบบที่ล้มเหลวซ้ำซากหรือไม่ได้ผลลัพธ์เนี่ยมาลงมือทำจะทำกี่ปีมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ คือไม่ได้ผลลัพธ์แต่เปลี่ยนใหม่ ถ้ารูปแบบนี้ใช้การไม่ได้ คุณก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่เท่านั้นเอง เป้าหมายใหญ่เนี่ยจะต้องไม่เปลี่ยน แต่วิธีการเนี่ยยังคง flexible ครับ ยืดหยุ่นเปลี่ยนได้เสมอครับ เพราะว่าถ้าหากเราเนี่ยยืดหยุ่นในการลงมือทำเปลี่ยนเป็นวิธี A B C มันจะเจอรูปแบบที่ใช่เข้าสักวัน และเมื่อคุณเจอรูปแบบที่ใช่ ก็แค่ทำซ้ำทำให้มากขึ้นทำอย่างชาญฉลาดมากขึ้น เท่านั้นเองครับ เวลาที่คนหนึ่งคนนะครับได้สร้างข้อจำกัดขึ้นมา เขาก็มักจะมีพฤติกรรม ความคิด ความเชื่อ ที่ตอบสนองต่อข้อจำกัดนั้น เสมือนกับว่าคิดอะไรขึ้นมา ก็แค่กระทำให้มันเป็นจริง ตามสิ่งที่ตัวเองคิด แน่นอนครับว่าเราจะต้องเปลี่ยนใหม่ เราจะต้องปรับสภาพแวดล้อมทั้งหมดครับ ปรับความเชื่อทั้งหมดให้เหมาะกับสถานการณ์ที่เราอยากจะเป็นคนที่เป็นไปได้ ไร้ขีดจำกัดครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของสภาพแวดล้อมก็สำคัญ คุณอยากจะอ่านหนังสือแต่คุณอยู่ในที่ที่เสียงดังมากๆวุ่นวายก็อ่านไม่รู้เรื่องนะครับ คุณอยากจะเป็นคนที่เก่งมากในด้านการพูดนะครับ คุณไม่เคยฝึกพูดเลย คุณอยากจะเก่งในเรื่องของการขาย คุณไม่เคยอ้าปากขายเลย จะเป็นไปได้อย่างไรครับ ข้อจำกัดมาจากไหนครับ มาจากการที่คุณอ่อนประสบการณ์ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่คุณเนี่ยจะทำทุกอย่างอย่างไร้ข้อจำกัดจำเป็นครับต้องเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการฝึกเยอะๆ ขายเยอะ พูดเยอะนะ หรือว่าทำรูปเก่งอะไรก็ได้ครับที่คุณอยากจะใช้ชีวิตในแบบนั้น เอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้น ไม่จำเป็นต้องกังวล หรือมีข้ออ้างมากจนเกินไป อย่ามีเงื่อนไขกับตัวเองครับ เพราะว่าข้อจำกัดมันคือความคิดของคุณครับ
และ